เครือข่ายอนาคตไทยนำตัวแทนภาคีในเครือข่ายร่วมทำกิจกรรมอย่าให้ใครว่าไทยไม่รักสิ่งแวดล้อม ตอนปลูกปะการังชมเต่าไม่เอาขยะ ณ เกาะไก่เตี้ย หาดเตยงาม อ่าวนาวิกโยธิน ฐานทัพเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกเครือข่าย ผ่านการทำงานร่วมกันในกิจกรรม เก็บขยะณหาดนภาธาราภิรมย์ สนามบินอู่ตะเภา และอ่าวดงตาลเพื่อรณรงค์ในประเด็นอย่าให้ใครว่าไทยมักง่าย ให้เป็นที่รับรู้ในสังคม และเกิดความตระหนักในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังได้รับฟังการบรรยายเกี่ยวกับวิธีการปลูกปะการัง อ่าวนาวิกโยธิน และสร้างปะการังลงในฐานซีเมนต์ นำไปวางใต้ทะเลบริเวณรอบเกาะไก่เตี้ย เพื่อใช้เป็นแหล่งที่อยู่ของปลา พร้อมเยี่ยมชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล
สิ่งแวดล้อมนี่เป็นตัวสิ่งบ่งบอกว่า ถ้าสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม ทรัพยากรหรือสัตว์ต่างๆที่อยู่อาศัยรวมทั้งมนุษย์เราก็อยู่ลำบากนะครับ ถ้ามีสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์ดีมันก็จะเกื้อกูลกันทั้งหมดนะฮะมันเป็นคล้ายระบบห่วงโซ่อาหารคือสิ่งไหนขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก็จะทำให้การดำเนินชีวิตลำบากขึ้นนะครับ